สารินแจกล้านส่งท้ายปีแบบไม่เคยมีมาก่อน เบียร์พามาอยู่ที่สารินลิฟวิ่งชยางกูร บ้านเดี่ยวสไตล์อังกฤษฝั่งเมือง ซึ่งเป็นอีกหนึ่งโครงการที่ร่วมกับแคมเปญสารินแจกล้าน รับรองว่าได้อยู่ที่นี่แล้วจะหลงรัก หลังนี้บ้านกว้าง น่าอยู่เป็นพิเศษ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ พื้นที่ใช้สอย 140 ตารางเมตร living room วางโซฟาตัวใหญ่ได้จุๆค่ะ ส่วนมุมนี้แบ่งเป็นมุมรับประทานอาหาร เชื่อมต่อไปในส่วนของยังห้องครัว ด้านบนมาพร้อมกับ 3 ห้องนอน ห้องนี้เลยค่ะ Master Bedroom สามารถวางเตียง king size ได้สบายๆเลย มาพร้อมห้องน้ำในตัวตอบโจทย์มากๆ และเรื่องความปลอดภัยที่นี่ระบบรักษาความปลอดภัยด้วยรปภ.ตรวจตาตลอด 24 ชั่วโมง หลงรักบ้านแล้วต้องอย่าลืมหลงรักส่วนกลางด้วยนะคะ บรรยากาศดีมาก มีสวนพร้อมสนามเด็กเล่น ฟิตเนสครบครัน การเดินทางก็สะดวกสบายมากๆค่ะ วิ่งบนถนนชยางกูรเพียง 10 นาทีถึงอุบลสแควร์ย่านดังของอุบล มาหลงรักที่นี่ด้วยกันนะคะ สารินลิฟวิ่งชยางกูร